เดี๋ยวนี้เรา
ไอ้ใครเห็นก็ได้
อืม
เรามีอันไอ้ฝนบอกให้สัมภาษณ์อยู่หัน
โอเค
แล้วก็ห้าน้อยก็ถือซุมือแล้วก็เลขง่ายเลขืขันน้ำมนต์ขันมีเบอร์เราโทรบอกเราก่อนเราก็ลงมาให้สัมภาษณ์
อ ม ครับ
อาจารย์เราให้สัมภาษณ์อยู่
เอาทายแล้วเด้อบัดนี้เบิกทรัพย์
อ๋อฝันเดี๋ยวเด้อ
อืม อืม สวัสดีครับเบิกทรัพย์นาคี
โอ้ หวัดดีค่ะ แม่นบ่อันนี้ของน้องแม่นบ่เบิ่งดูแม่นของน้องบ่
ห้าสอง
อืม
อืมเบิ่งเด็กพ่อใหญ่จอย
รถก็ขึ้นบ่ได้ตัวนี้เครื่องนี้ก็ได้โอ้ย
มันหลายอาจารย์เดี๋ยวหาก่อนไปจนไล่ตาพุ่นนะ
ตอนนี้เบิกทรัพย์กำลังหานะครับ
หาน้องนิวแม่นบ่นี่แม่นเลขโตบ่นี่
หา เทิงน้องสาวเทิงพี่สาวอยู่นี่มีตั้งแต่นักแม่นหวยทั้งนั้นนะครับ
อันนี้
จะให้เบิกทรัพย์ไปอยู่ทางนั้นนี่เว้ย
อันนี้สายวิ่งบ่หลุดจักเทียสาย
มันถือก
เออบ่
วิ่ง
มันถืออาจารย์
มันถืออาจารย์เจ้าไปอยู่ทางนั้นไป
เจ้าสินั่งละบ่เอา
เอาก็ยีไปนั่น
คือใจละน้องมาเอาไป
อืม อ่าสวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องนิ
ครับสวัสดี
ั
ว
ครับน้องนิว
บน้องนิวครับ
สวัสดีค่ะ
อ้าวถามเราเลยเด้อ
อ่ะโค้งสุดท้ายแล้ว ไม่พ่อน้องมิวอยู่วัดกุฎแฮเนาะ
ครับ
ได้ยินข่าวว่าน้องมิวน้องมิวนี่ฟันดีฟันเด็ดวัดตีหรือว่าจังไดก็เอาเว้าสู่
ครับ
FC เพิ่นฟังหน่อยค่ะ
มันฝันก็เป็นตาหนากลัวจังนี้ครับ
โอ
ที่ฝันแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าก่อนที่ว่าจะฝันให้ฟังครับ
้ ค่ะ
ครับ
วันนั้นเป็นวันเข้าพรรษานะครับ ก็ไปไหว้ปู่ไหว้ปู่ไหว้ย่าอยู่คำชะโนดครับ
อืม
ขาไปนี่ก็ไม่เป็นไรครับขาไปนี่ก็ปกติเพราะว่าตอนขาไปมันยังเป็นเช้าอยู่เนาะยังตอนกลางวันอยู่
ค่ะ
ครับ ไปก็ไหว้อะไรเสร็จปุ๊บปั๊บไหว้ปู่ไหว้ย่าขอพงขอพรอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็กลับ ขากลับมานี่มันขึ้นคือมันค่ำแล้วครับ
ครับ
มันประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ครับ
อืม
ก็
ค่ะ
ครับขี่รถมาเรื่อยครับ ขากลับนี่คือ คือว่าเวลาแต่ผมเพ่งเล็งอะไรมากๆนี่มันจะ แบบผมผมรู้สึกว่าผมอยากกลับห้องไวๆครับ ผมก็จะเล็งเล็งถนนครับ
อืม
อีกสักพักก็เห็นแวบเลยครับ แวบผ่านนาไปเลยครับ
ค่ะ เห็นนี่คือเห็นอีหยังน้องนิว
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับมันเป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นเงาบ่
ครับเป็นเงาเงาๆครับพอพอเมนปั๊บผมก็ขยี้ตาอย่างเงี้ยครับขยี้ตาครับแต่ว่าก็ไม่ได้บอกใครนะครับ
อืม
ตอนที่เห็น
ค่ะ
เห็นเป็นเงาเงาๆครับแบบฟึบรถรถเราทะลุตัวครับฟึบไปเลยครับ
โอ
อืม
้
ครับ
ผ่านผ่านตัดหน้ารถเฮาแม่นบ่
ครับ
เป็นเงานี่เป็นรูปคนแม่นบ่
เป็นเงา ครับ
คล้ายๆคนผู้หญิงผู้ชายบัดนี้
ครับ น่าจะเป็นผู้หญิงครับ แต่ว่า
โอ้ผู้หญิง
ขาวๆเห็นเป็นขาวๆเงาเงาๆครับ
ค่ะ
อืม
ก็เห็นจังสั้น
ครับผม
ค่ะพอกลับมาถึงบ้านคือ
ไม่ได้บอกใครครับ ก็ไม่ได้บอกใครกลัวแฟนจะกลัวเลยครับ
อืม
ก็เลยไม่ได้บอก
อืม
ค่ะบ่บอกสุไฟฟังเลย
ครับก็ พอมาถึงบ้านเบิกทราบปั๊บก็ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับห้องครับ
ค่ะ
พอไปถึงไปถึงห้องฝันครับ
อืมพอตกกลางคืนมาเลยมานอนฝัน
ครับผม
ค่ะ
ก่อนก่อนฝันนี่หมาหอนเลยครับ
อืม
อืม
หมาหอน
โอ้ยเองเป็นแต่ย่านคักบานนี่
เพราะว่าอยู่ห้องนี่ม้าม้าชอบหอนครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น
หมาหลายบ่แถวนั้นครับ
ลายลายครับม้าหอน
อืม
แต่คืนวันพระปั๊บเรียบร้อยเลยหอนครับมา
ครับ
อื
สยองเลยตัวนี้
ครับ
ม แสดงว่าวิญญาณ พอวิญญาณเนาะ
ครับ แล้วผมก็ฝันครับ
ค่ะ
ฝันว่ามีผู้หญิงเดินเข้ามาจากหลังห้องครับ
ค่ะ
ผู้หญิงผมยาวเดินก้มหน้าเข้ามา เดินเข้ามาไม่พูดไม่จานะครับ คือในความฝันนี่คือผมกลัวมากเลย
ค่ะ
กลัวแล้วก็ตกใจมากเลยครับในความฝัน
อืม
เดินเข้ามาไม่พูดไม่จาแล้วก็เดินก้มหน้าแล้วก็ชี้ชี้นิ้วไปทางผนังครับ ผนังข้างห้อง
ค่ะ
ครับ
ผนังกลางห้องนี้มีตัวเลขเลยครับ
อืมนี่ล่ะจุดสำคัญบาดนี่
อืม
ครับ
นี่ตัวเลขพร้อม
ครับผม เลขเลขข้างผนังที่เขาชี้ให้นะแปดสองสองครับ
แปดสอง
แปดสอง
แปด
สอง
สอง
สองสอง
ค่ะ
แล้วก็ทะเบียนรถที่ว่าผีผีตานารถนั่นห้าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เอา
อืม
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งครับ
โอ้มีแต่เบิ้ลตัวนี้
ค่ะ
ทะเบียนรถหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
เอาหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
ตัดตัดเลนเอาครับ
ค่ะ
ครับตัดเรียนเอานะครับ
แสดงว่าเพิ่นมา
ครับ
ขอส่วนบุญ
ครับไม่แน่แกะเขาอาจจะตามมาจากคำชะโนดก็ได้
อ่าๆแม่นแม่นเข่าศูนย์หากับเลขหลวงพี่
ครับ
เพิ่นประมาณว่าเพิ่นมาขอส่วนบุญนำน้องนิว
ครับ
เนาะบัดนี้ก็เลยมาให้โชค
ครับ
ก็เป็นไปได้ ถ้าโชคถ้าหมานน้องนิวไปหยาดน้ำไปอันนั้นให้เพิ่นไปแพ่ไม่ตายเพิ่นไป
ครับ ครับก็ ยังครับ
อย่างเนาะให้เลขถือก่อนเนาะ
ครับ ครับ ก็จะได้ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขานะครับ
อ่า ค่ะ เนาะ
ปกติผมก็ชอบทำบุญอะไรอย่างงี้นะครับ
ค่ะ เอาตัวเลขอยู่ใส่ละน้อง
อืม
เออ
นี่อันนี้ครับ
มีเลขหยังแน่ มีเลขความฝัน มีเลข
ครับ
ผีสี่บอก
อันนี้เป็นเลขที่เขามาบอกนะครับ ที่ห้องนะครับ
ผีชี้บอก
แปดสองสอง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเลขทะเบียนรถนะครับหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเลขทูบที่ผมไปจุดอยู่อ้อมกอครับ
อืม
ห้าสอง
เอ้า ได้สองตัวบอกเลขถูก
ตรงกลางมันไม่ชัดครับ
อืม
อืม
ไม่แน่ใจมันเป็นเลขอะไร
ค่ะเฮาก็เห็น แต่ตัวมันชัดก็เลยเอาแต่ตัวชัดมาเนาะ
ครับ แต่ว่าเขาให้มาแค่ห้าสองปูดำนะครับ
ค่ะ
ห้าสอง
เอา
ทูบห้าสอง
แปดสองสองนี่แม่นวิญญาณแม่นผีสี่ไปคางฟ้า
ครับ ที่ค้างฟ้าครับ
ยุ ยุฟ้าพันเป็นมีเลขแปดสองสอง
ใช่ครับ
อืม
ผีชี้บอกแปดสองสอง
ค่ะ อันนี้ทะเบียนรถเพราะว่าเป็นวิญญาณตัดหน้ารถรถเนาะ
ครับ ครับ
รถขั้นที่วิญญาณตัดหน้านั่นคือหนึ่งห้าศูนย์สอง
ใช่ครับ
ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่งครับ
อ๋อหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
ห่วยคือมาศูนย์สองดูเถอะเนอบาน
เฮ้ย อ่านคักๆก็ได้ เห็นอยู่กับตายังเว้าผิดอยู่เนาะข่อยก็ได้เนาะ
ครับ
จ้ะ โอ้คือเป็นตาย่านแท้เอาเอาเพิ่นมาขอส่วนบุญส่วนกุศล มาให้โชคนำเนาะ
ครับ
สำหรับเป็นวิญญาณของผู้หญิง
ครับ
บ่เห็นหน้าเพิ่น
ไม่เห็นหน้าครับเดินก้มหน้าครับ
ผม ผมปิดหมด
ครับปิดหมดครับ
อ๋อเอาเอา
ปิดหมดสิ
จ้ะ
ครับ
หนาบ่เห็น แต่ว่าเห็นแต่เป็นรูปร่างเนาะ
เห็นเป็นรูปร่างครับ
เห็นรูปร่าง
ฝันหรือเรื่องจริงครับผม
ว่าผู้
อันนี้ฝันครับ
ที่ว่าผีตัด
อันนี้เรื่องจริงครับที่ตัดหน้า
อ๋อเรื่องจริง
ทั้งกิ่งทั้งฟัน
ผีตัดหน้ารถนี่คือเรื่องจริงเลยเนาะ
ครับเรื่องจริงครับ เห็นเป็นเงาแวบๆเลยครับ คือมันไวมากมันแค่วิเดียวครับฟุ๊บไปเลย
อืม
อืม
1501
ครับ อันนี้ทะเบียนรถครับ 1501
แต่แต่ผีผีซี้บอกนี่คือฝันเนาะครับ
ใช่ครับนี่ฝันที่ที่บอก822
ให้สามตัวเลยครับเพิ่นซี้ให้
ค่ะ มีเท่านี้เนาะสำหรับตัวเลขน้องนิว
ซื้อบ่ได้กลับพร้อมนะครับเลข 22กับ11
ครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นเลขธูป52ที่จุดอยู่อ้อมกอครับ
ครับ ปู่ดำที่อ้อมกอเนาะ
ครับปู่ดำอยู่อ้อมกอ
52น้องนิวมักตัวใดเป็นพิเศษบ่ครับผม
ชอบก็ชอบนี่แหละครับ กับทะเบียนรถนี่
แปด แปดสองสองกับทะเบียนรถเนาะ
ครับ
อืม
อืม
ตัดเลน
เลข
ครับ
เอาเนาะ
เลขชอบ
ตัดเลนเอาครับผม
ค่ะ
ตัดออกไปมีสามตัวเนาะป้ายทะเบียน
ถ้าตัดออกมาก็มาส้นกับหลวงพี่ตรงพอดีเด้เนาะ
อืม
ห้าศูนย์
อืม
พอดีเลยครับ
เอาแคปเด้อจ้าพี่น้องแคปแคปเพราะว่าน้อง
แคปหน้าจอเลยนะครับ
น้องน้องนิวโซ่โดนแล้ว
เอาแคปหน้าจอเลยครับ
โซ่โดนกับบ่ได้ล่อแหลม
อืม
ค่ะ
หน้าจอนะครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอเลยนะครับ
เอาถ่ายคลิปแล้วเนาะเฮากะ
ขอบคุณน้องนิว
ขอบคุณน้องนิวหลาย ๆ เด้อครับ ที่มาให้แนวทางครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
คร
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
ั
ผม
ค่ะน้องนิ
บขอบคุณครับ
สำหรับ
วค่ะ
แนวทางครับผม
สวัสดีค่ะ
ต่อไป